เอาละครับต้องกราบสวัสดีชาวไม่มีชื่อทุกคนด้วยนะฮะก็อยู่ผมจิมมี่ไม่มีชื่อชาแนลกันนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Ultimate Epic Battle Simulator นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยครั้งที่แล้วหลังจากที่ผมลง T-Rex ไปเนี่ยมีผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับวันนี้ผมเลยคิดว่าเราน่าจะจัด T-Rex โหดๆขึ้นมานะครับผมคิดไว้แล้วผมจะเอา T-Rex โหดไปสู้กับพี่ชักก่อนโอเคเรามาที่ Unit Customize กันก่อนเลยดีกว่าโอเคครับกดไปที่ T-Rex นะฮะหน้าตามันน่ารัก อ่าสวัสดี วันนี้ข้าจะกลายเป็น T-Rex ขั้นเทพ เดี๋ยวมาดูนะฮะ T-Rex ขั้นเทพตอนนี้เลือด หมื่น นะครับแล้วก็ damage ห้าร้อย ผมอยากจะเพิ่ม damage ให้มัน damage ไม่ต้องเยอะแต่ผมอยากตีแรงมากกว่า damage หนึ่งพอนี่ T-Rex damage หนึ่งเลือด ห้าหมื่น ครับหน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นโอเคเลือด ห้าหมื่น นะฮะแล้วก็ Attack Speed ครับผมขอ หนึ่งพัน ผมอยากผมอยากรู้ว่า T-Rex มันจะว่องไวแล้วก็คล่องแคล่วขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเลย Attack Speed หนึ่งพัน แล้วก็ Movement ห้าไอ้ Movement สิบไปครับนี่ผมจะตั้งชื่อว่า T-Rex the Fat แล้วกัน <laughs> โอเคครับ T-Rex the Fat นะครับเซฟไปพรึบมาเรียบร้อยฮะมากดกันดูเลยว่าผมเคลียร์ตรงนี้ไปก่อนพรึบ มา T-Rex Custom T-Rex the Fat โอเคเอาง่ายๆก่อนนะขอศึกแบบเดี่ยวๆกันก่อนนะครับเอาชักนอริสมาเลยดีกว่าพี่ชักพี่ชักจึกชักนอริสนะฮะก็เดี๋ยวมาเจอกันที่กลางน้ำดีกว่า <laughs> โอเคครับตอนนี้ศึกมาถึงแล้วนะฮะเดินทางมาถึงแล้วระหว่างพี่ชักนอริสกับ T-Rex นะครับศึกนี้เรียกได้ว่าเป็นศึกที่อยู่กลางน้ำนะครับใครตายต้องโดนลากลงไปกิน <laughs> ยังไงพี่ชักมันก็ไม่ตายใช่ไหมแล้วก็ตัวเกมนี้มีอัปเดตใหม่นิดนึงนะฮะผมอยากจะบอกก็คือมันมีด้านขวานะครับถ้าสังเกตเห็นเนี่ยจะเป็น Player Kill กับ Player Dead นะฮะซึ่งจะบอกตัวละครว่ามีเท่าไหร่แล้วก็เราสามารถเข้าไปควบคุมตัวละครนั้นๆได้โดยจะมีวงเขียวๆเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเปลี่ยนยังไงนะครับโอเคมาเลยฮะถ้าพร้อมแล้วเราก็เชียร์อะไรฮะคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ไว้ก่อนนะครับถ้าเชียร์ถูกก็กดไลค์ทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหามาดูดีกว่าว่ามันจะทำร้ายพี่ชักได้เร็วแค่ไหนครับ T-Rex The Fat กับพี่ชักนอริสของเรานะครับพระเจ้าชักลุยฮะ <laughs> โอ้โคตรล็อก อุ้ยอุ้ยไปไปไป T-Rex The Fat เจ็บฮะวิ่งมาครับ <laughs> T-Rex The Fat ถอยมาก่อนผมพี่ชักพี่ชักตามมายังโอ้ยพี่ชักวิ่งมาแล้ว เอวงเขียวๆผมไม่สังเกตเห็นนะครับว่ามีวงเขียวๆอะไรหรือเปล่าดู <laughs> T-Rex โคตรแย่ฮะไปโอ้โห The Flash ครับ The Flash <laughs> ผมอยากดูเลือดพี่ชักโอเคอันนี้กด V to open unit order menu นะครับเดี๋ยวกด V สิก็มี ready attack target go to position hold on the ground on me carry on ก็คือ สั่งนะฮะสั่งลูกน้องได้ถ้าเกิดว่ามีลูกน้อง อ่าโอเคระบบใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวต้องเรียนรู้กันฮะเดี๋ยวผมขอเข้าไป <laughs> พี่ชักเดี๋ยวผมขอคุยกับพี่ชักหน่อยพี่ชักฟรึบสิงพี่ชักฮะโอ้ตีเร็วมาก ตีจนพี่ชักแบบเลือดหนึ่งล้านอะ โอ้โห น่ากลัว <laughs> โอ้พี่ชักหนีพี่โอ้ยช่วยด้วย T-Rex โอ้ย โอ้ T-Rex โอ้โหดูฮะคือเลือดหนึ่งล้านเลยยุบแบบ ตีเร็วมากฮะ damage แค่หนึ่งนะอย่าลืมโอเคพี่ชักจัดมาเลยฮะ พี่ชักแกก็ตีเร็วนะครับแต่ตีเร็วไม่มากแต่ T-Rex นี่ต้องบอกว่าชุมชนชาวร็อกยังต้องแพ้ให้กับเธอ <laughs> เลือดเท่าไหร่นะเลือดเราจัดแค่ห้าหมื่นใช่ไหมโอเค และเดี๋ยวเรียบร้อยแน่นอนฮะ T-Rex เจ้าข้าพ่อข้านี่ตายไปแล้วฮะ <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปดูศึกต่อไปกันดีกว่าเอานี้เอาให้แบบสูสีสูสีนะโอเคครับผมจะเอา T-Rex The Flash นะฮะไปสู้กับ Y-Man เดี๋ยวเราขอดูเลือด Y-Man ก่อนผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยได้เล่นเลยไม่ค่อยมีใครแบบขอ Y-Man เลยนะฮะก็กล้ามใหญ่หน้าตาดีใช้ได้ <laughs> ถืออาวุธสองมือนะครับน่าจะตีแรงอยู่แล้วแต่ว่ามี melee damage block ค่อนข้างจะน้อยนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองตรงนี้เนี่ยเราไม่สำคัญมากเราเน้นว่าตีเร็วแค่ไหนครับตีไกล หนึ่งจุดสี่ เมตร แล้วก็ Attack Speed แค่หนึ่งนะครับ แต่ว่าเลือด สี่ร้อย damage หกสิบสี่ เพราะฉะนั้นผมจะคำนวณที่ damage อย่างเดียวนะครับ ว่าทำยังไง damage ถึงจะสามารถถึง ห้าแสน ไอ้ ห้า ห้าหมื่น ได้นะ เดี๋ยวผมขอคูณแป๊บ ทั้งหมดต้องใช้ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวนะครับ ผมให้ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ตัวเลยครับมาแล้วฮะ นี่ณถิ่นแดนอันไกลโพ้นมาครับ ชนชาวป่าที่อยู่กลางน้ำจำนวน หนึ่งพัน คนนะ ผมขอมา หนึ่งพัน คนแล้วกัน เพราะว่าสังเกตว่าตัวมันไม่ได้มาตีพร้อมกันทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย Y-Man อาจจะเสียเปรียบ เราก็เลยให้ T-Rex มานะครับ The Flash T-Rex นะครับ ตีหนึ่ง ตีเร็ว ตีแรงแซงทะลุนรกจริงๆเลย <laughs> สโลแกนอย่างกับ The Fast โอเคนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับ ใครเชียร์อะไรครับ ถ้า T-Rex วันนี้ T-Rex เป็น main นะ T-Rex เป็น main ครับ กดหนึ่งนะครับ เชียร์ T-Rex กดสองเชียร์ Y-Man นะครับ ผมขอเชียร์ Y-Man แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ ให้เวลาสามวิครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค จัดฮะพรึบ T-Rex The Flash ครับ <laughs> โอ้โห มันตีหมู่นะคุณผู้ชม ถึงมันจะตีทีละหนึ่งแต่ว่าหนึ่งหมู่หมู่นะ <laughs> โอ้เฮ้ย แต่ว่ามันไม่ตีเท่าพี่ชักฮะ อย่างนี้เราจะไม่เห็นความเร็วเท่าเดิมนะ แต่มัน <laughs> ยังก็แบบได้กินเต่าอ่ะ <laughs> ลมแดก ลมแดก <laughs> โอเคฮะ เดินไปอย่างต่อเนื่องนะครับ โอ้ มันนอนกันเป็นแถวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าเลือด T-Rex เท่าไหร่ แต่ผมเห็นแล้วครับว่า T-Rex ชนะแน่นอนฮะ <laughs> Y-Man ยังไม่ได้ตีเลย โอเค และสุดท้ายฮะ จัดไปครับผม T-Rex The Flash ชนะครับ โอ้ยเลือดเหลือ หมื่นเจ็ดพัน นะ Y-Man พันห้าร้อย ตัวนี้ก็สามารถชนะ T-Rex ได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเปลี่ยน Y-Man ฮะ มาครับ Y-Man มาแล้วฮะ สวัสดีพี่ วันนี้เรามาทำไมที่นี่เนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันว่าเราน่าจะมาประท้วงอะไรสักอย่างนะ จะบ้าเหรออาบะจะเฮ้ย <laughs> โอเคครับผม ก็ Y-Man จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ ผมก็ยังเชียร์ Y-Man อยู่นะ เมื่อกี้แพ้ไม่เป็นไรฮะ แต่ตอนนี้น่าจะมีผลครับ เพราะเลือด T-Rex จากตัว หนึ่งพัน ตัวเนี่ย มันเหลือแค่ หมื่นเจ็ดพัน ดังนั้นเนี่ย ครั้งนี้เนี่ย Y-Man ต้องชนะชัวร์ๆ สู้ๆ T-Rex เองต้องตาย ฉันไม่กลัวหรอก ฉันจะกินมันให้หมดเลยด้วยพลัง The Flash นี่ T-Rex พลังพิเศษฮะ โอเค คุณผู้ชมนะครับ เชียร์ตัวอะไรฮะ ผมเชียร์ Y-Man นะครับ ถ้าคุณเชียร์ T-Rex กดหนึ่ง เชียร์ Y-Man กดสองครับ แล้วเรามาดูกันฮะ ว่าใครจะทายถูกทายผิด ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็จัดไปเลยพรึบมาครับ Y-Man เดินเข้ามาครับ T-Rex หันมาบอกโอ้โหบ้าหรือเปล่าแก <laughs> T-Rex แบบเหมือนยืนเฉยๆนะฮะเพราะโจมตีเร็วมากไวแมนเหมือนแบบเป็นลมฮะ <laughs> เดินเข้ามาแบบเป็นลมโอ้โหไม่ไหวแล้วฮะแค่ T-Rex เดินผ่านเท่านั้นเหมือนเห็นหญิงสาวแล้วแบบโอ้โหเธอน่ารักเราสะดุดล้มตกหลุมรัก <laughs> เพอเจอนะฮะปิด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  interface หมา T-Rex เหมือนเดินแจกลายเซ็นครับตายครับทุกคนมีตายฮะ นี่ T-Rex หรือเอ็กโซนะครับ <laughs> โอ้โหมาดูกันนะครับตอนนี้ T-Rex ยังได้เปรียบอยู่นะครับผมเร่งเวลาความเร็วไปเลย T-Rex เดินอย่างต่อเนื่องโอ้โห ไม่ต้องก้มลงไปกัดครับอารมณ์แบบประมาณ <laughs> เอามือสองแง่งน้อยๆไปเขี่ยเอ้าโอ้โห T-Rex แพ้นะฮะไม่ธรรมดา T-Rex แพ้ครับผมไวแมนชนะเหลือกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนโอเคนะครับตอนนี้ไวแมนเหลือแค่ห้าสิบห้าตัวเท่านั้นโอ้โห T-Rex สู้สมศักดิ์ศรีมากฮะแต่ชัยชนะเป็นของไวแมนนะครับมาเรามาดูกันอีกแมตช์หนึ่งดีกว่าขอแมตช์แมตช์สวยๆโอเคครับงั้นตอนนี้เนี่ยเราจะให้ T-Rex ธรรมดานะครับกับ T-Rex The Flash เจอกันซึ่ง T-Rex เนี่ย damage มันสามสิบสามเองนะครับแต่ว่าเลือดมัน หมื่น ผมก็อยากจะคิดแค่ damage อย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมเลยเอา ห้าหมื่น ไปหารสามสิบสามมันก็จะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวผมตีว่า หนึ่งพันห้าร้อย เป๊ะแล้วกันนะครับประมาณนี้เราก็จะสามารถใช้ T-Rex ไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เพื่อไปสู้กับ T-Rex The Flash หนึ่งตัวโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางมาถึงอีกศึกหนึ่งนะครับศึกนี้สำคัญมากมันยิ่งกว่าโขงช้างอีกเออพูดถึงช้างผมอยากให้เกมนี้มีช้างมาก ถ้าเกิดว่าเขามาดูคลิปผมนะครับผมจะบอก you know it's sport คระเบรกคระไว้ elephant แป้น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  you know <laughs> โอ้โหเขาจะเข้าใจผมไหมฮะโอเคใครเชียร์ The Flash นะครับกดหนึ่งใครเชียร์ T-Rex ธรรมดากดสองนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอทำให้เขาทำใจก่อนนะครับบอกอีกอย่างหนึ่งมีน้องมีน้องหลายๆคนนะครับคอมเมนต์มาว่ารอบหนึ่งกดเลขหนึ่งรอบสองกดเลขสองอะไรเงี้ยซึ่งก็ทำให้ผมเห็นคอมเมนต์ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพยายามที่จะ คอมเมนต์แค่ว่าหนึ่งกับสองผมก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับโอเคไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเนี่ยคอมเมนต์กันแล้วนะครับไม่เสียเวลาครับผมเราจะมาเริ่มกันในแมตช์นี้เลยฮะผมขอเชียร์ T-Rex ฝูงมากแล้วกัน The Flash มันจะ The Flash แค่ไหนเพราะมันตีแค่หนึ่งนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่าบุกเข้าไปนะฮะบุกเข้ามาครับ The Flash วิ่งเข้าไปก่อนเลยโอ้โห เฮ้ยแต่ตีเขาไม่ตายนะเนี่ย แต่เขาโดนตีอยู่ครับโดนตีอยู่ดูเลือดโอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำ <laughs> แล้วมันมาไหลอะไรตรงนี้ <laughs> น่ากลัวน่ากลัวมากไม่ไหวนะฮะไม่ไหวไม่ไหวแน่เลยฆ่าได้สักตัวนึงก็ดีแล้วเนี่ย เห็นเลยฮะว่าไม่นั่น <laughs> ฆ่าไม่ได้สักตัวเลยฮะโอ้โหไม่ธรรมดาโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เลยเอา T-Rex ธรรมดามาเจอกับ T-Rex The Flash นะครับซึ่งสองตัวนี้มันจะแตกต่างกันตัวที่ว่าตัวหนึ่งเนี่ยมีเลือดน้อยกว่าแค่ หมื่น นะครับ T-Rex ธรรมดามีเลือด หมื่น แต่ T-Rex The Flash มีเลือด ห้าหมื่น แต่มันตีแค่ทีละหนึ่งแต่ตีเร็วมาก แต่ในทางกลับกันในเนี่ยตีแรงสามสิบสามแต่ตีช้าแค่คูณหนึ่งคุณผู้ชมจะเชียร์ตัวอะไรตัวนี้ The Flash นะครับตัวนี้ตัวธรรมดาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับผมขอเชียร์อืมเชียร์ The Flash ดีกว่านะ <laughs> ต้องเปลี่ยนข้างนะไม่ไหวนะผมคิดว่าตัวธรรมดาอาจจะสู้ไม่ได้แต่เรามาลองดูฮะอาจจะพลิกผันยังไงอ่ามันก็ไม่แน่เสมอไปใช่ไหมครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมสั่งให้เขาโจมตีเลยฮะพรึบ มาฮะบุกเข้าไปธรรมดาบุกเข้ามาฮะพรึบเจอ T-Rex รัวครับรัวครับอือหือตีแรงตีแรงกับตีรัวเอาไงฮะ <laughs> ตัวนี้ที่แบบเหมือนไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์อะขยับแบบปุ๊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 บไวพอเรียกความเร็วไวกว่าแสงนะ <laughs> โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นครับดูอีกตัวหนึ่งก็ค่อยๆง่ำค่อยๆง่ำนะเลือดเขาเยอะกว่าด้วยอาจจะต้องเพิ่มเยอะหรือเปล่าไม่รู้ฮะเวลายังผ่านไปยังต่อเนื่องนะครับผมขอเร่งความเร็วมากขึ้นอีก โอ้โหดูไม่ขยับเลย <laughs> เร็วจนอยู่นิ่งครับ <laughs> แต่เลือดฝั่งนี้นี่ไหลแบบเป็นอะไรอ่ะมีปัญหากับช่องอะไรหรือเปล่าช่องท้อง <laughs> ตัวนี้ไปยืนนิ่งเหมือนหุ่นสตาร์ฟอุ้ยตกใจตกใจ <laughs> ดูฮะเรามาดูภาพช้าครับเดี๋ยวผมขอดูภาพช้าได้ไหมอ๋อเป็นไงเดอะแฟลชปะล่ะตัวนี้ตีแบบธรรมดาครับอีกตัวหนึ่งยังไม่เริ่มที่จะขยับหัวเลยด้วยซ้ำ ตัวนี้แบบเดี๋ยวผมดูนะหนึ่ง สอง <laughs> สามสี่อุ้ยผมว่ามันตีเป็น หนึ่งพัน ครั้งต่อวิเลยมั้งผมขอเข้าไปดูเลือดดูฮะ ประมาณ หนึ่งพัน ครั้งต่อวิอ่ะเกือบถึงได้มั้งไม่ก็หนึ่งร้อยครั้งแล้วก็วิ่งเร็วเดินเร็วด้วยโอ้โหผมเห็นแล้วว่าใครจะชนะไป <laughs> แกไปวิ่งเล่นรอบโลกสักหนึ่งรอบนะแล้วค่อยกลับมาสู้แกยังชนะเลย <laughs> ดูแต่หน้าตาม <laughs> โอเคเดี๋ยวฉันไปรอข้างบนข้างบนปราสาทนะฮะ จะปวดประสาทตายขึ้นมาสู้ที่ปราสาทได้ไหมอ่าฮู้โดดลงมาครับอ้าว <laughs> ก็กลายเป็นว่า T-Rex ปกติชนะไปนะทุยนะครับจริงๆ T-Rex The Flash ชนะนะครับ T-Rex ปกติมันกัดไม่ทันนะฮะเพราะว่า T-Rex The Flash เนี่ยโหถึงจะตีแค่หนึ่งแต่ตีเร็วก็เหมือนตีทีละ หนึ่งพัน เพราะว่าวิหนึ่ง <laughs> ทำไมต้องทำตาเหลือกฮะเพราะว่าวิหนึ่งมันตีเยอะเออใช่ดังนั้นเนี่ยก็ The Flash ชนะไปนะครับในแมตช์นี้เดี๋ยวขอใจอีกแมตช์หนึ่งฮะผมอยากจะลองแบบว่าคำสั่งใหม่ว่ามันใช้การสั่งการยังไงนะครับโอเคครับแมตช์สุดท้ายเดินทางมาถึงนะครับเป็น T-Rex The Flash จำนวนหนึ่งร้อยตัวกับพี่ชักนอริสจำนวนหนึ่งร้อยคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการปรับคำสั่งในอัปเดตใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมแค่อยากจะลองสั่งว่าเฮ้ยให้ลูกน้องเดินไปทางนู้นทางนี้แล้วก็ดูตามคำสั่งมันนะครับมันมีออเดอร์ยังไงเดี๋ยวเราก็ใช้ตามนั้นนะครับผมส่วนเรื่องจะชนะหรือไม่ชนะผมไม่ต้องให้ใครเชียร์อยู่แล้วฮะเพราะว่าพี่ชักมันไม่มีวันตายนะครับผมโอเคมางั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มไปที่ตัว T-Rex เลยแล้วกันไปทุกคนลุย <laughs> เข้าไปคุยกันนะเดี๋ยวผมลองกด V นะครับกด V แล้วก็สั่ง really เฮ้ยโอ้โหมันมีเสียงด้วยเหรอ T-Rex <laughs> ใช่เหรอ T-Rex นะเฮ้ย Attack the target ฮะ นี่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 สั่งได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค hold on the ground อันนี้ on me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  มาเปล่า มาเปล่าฮัลโหล on me on me เขาปรับแบบอื่นหรือเปล่าฮะเขาไม่ค่อย on me เท่าไหร่นะไม่อะ carry on รีบหน่อยเร็วหน่อยเร่งหน่อยมันคืออะไรฮะอ๋อเราต้องไปชี้ที่ตัวลูกๆเปล่า อ๋อโอเคนี่ไง วงวงครับจะมีสัญลักษณ์สีเขียวนะฮะ on me มา on me มาได้ไหมนี่คือตัวเรามีออเดอร์อะไรผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันใช้ยังไงนะมานี่งงฮะโอ้ยพี่ชักเดินกันไปเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้พี่ชักฆ่าไดโนเสาร์ไปเยอะเหมือนกันนะฮะเพราะว่าตัวเขาก็เยอะเหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมขอลุยกับพี่ชักหน่อยพี่ชักเจ๋งเหรอพี่ เจ๋งเหรออืมอุ้ยพี่ชักตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่น เอาจริงๆพี่ชักก็ตายบ้างแล้วเนี่ยขอมาดูครับตัวนี้ ดูฮะดูเลือดดิครับไหลอย่างกับสายน้ำ โอ้คือ The Flash เนี่ยเทพมากนะฮะ พี่ชักนี่ถ้าปรับเป็น The Flash อีกก็ไม่รู้จะเทพขนาดไหนนะครับแค่นี้ก็ไม่มีวันตายนะเลือดเป็นอมตะครับโอเคงั้นก็คงไม่มีอะไรนะครับการใช้คำสั่งเนี่ยเราอาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมมาให้รายละเอียดอีกทีนึงตอนนี้ครับพรึบโอ้เวลาเราตายขึ้นอยู่ได้เหมือนไอ้นี่เลยฮะ <laughs> Dark Souls ครับผมนะคล้ายๆคุ้นๆเกมมันจะเอาทุกอย่างเลยใช่ไหมโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมใครที่ชอบใจเนี่ยอย่าลืมกระทืบไลค์ไว้กดแชร์ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับโอ้โหโยกหัวกันอย่างกระชาวล็อก